สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กรุงเทพมหานครของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยว เป็นโบราณสถานมากมาย ให้คนรุ่นหลังนั้นได้มาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันนะคะ บริเวณถนนราชดำเนินกลางก่อนที่จะข้ามสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ซึ่งข้ามคลองรอบกรุง บริเวณตรงนี้เป็นคูพระนครที่ขุดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ประชาชนจะรู้จักกันดีในชื่อของย่านสะพานผ่านฟ้า โดยมีป้อมมหาการหนึ่งในสองป้อมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ บริเวณย่านนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดราชนัดดารามวรวิหาร ซึ่งมีโลหะปราสาทเป็นสถานที่สำคัญที่โดดเด่น ภายในพระอุโบสถมีพระประธานที่หล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ บริเวณใกล้เคียงยังมีวัดเทพธิดารามวรวิหาร ซึ่งมีพระวิหารที่เป็น Unseen Bangkok เราจะได้เห็นรูปหล่อลงรักปิดทองหมู่ภิกษุณีจำนวน ห้าสิบสอง องค์ ประดิษฐานบนแท่นไพทีหินอ่อน เบื้องหน้าพระพุทธปฏิมาประธานในวิหาร นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่อยู่ภายในวัดอีกด้วย ซึ่งวัดสองวัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์ได้เสนอโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบริเวณนี้ โดยได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พร้อมกับการบูรณะพื้นที่ที่เดิมเคยเป็นศาลาเฉลิมไทย ซึ่งบดบังทัศนียภาพของโลหะปราสาทและปรับพื้นที่ให้กลายเป็นลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ในบริเวณใกล้เคียงกันนี้ยังมีอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยจัดแสดงด้วยเทคนิคนำสมัยที่พลาดไม่ได้และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบริเวณนี้มีแหล่งอาหารอร่อยๆเลื่องชื่อในย่านประตูผีค่ะ
รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งในอดีตนั้นนะคะลานพลับพลาแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อใช้ในพระราชพิธีต้อนรับราชอาคันตุกะและประมุขของต่างประเทศค่ะ
พระพลามหาเจษฎาบดินทร์แต่เดิมเคยใช้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีต้อนรับราชอาคันตุกะหรือประมุขของต่างประเทศค่ะ ลักษณะของพระพลาแห่งนี้เป็นพระพลาโถงจตุรมุขหลังคาลดสองชั้นมีพาลัยปีกนกโดยรอบ เสาในเขียนลายรดน้ำ เสานอกบุหินอ่อนปั้นบัวหัวเสา โครงสร้างทั้งหมดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
หลังจากที่กูได้ชมความสวยงามของลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะกูขอไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามกันก่อนนะคะ
ลักษณะของพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้เป็นพระบรมรูปประทับนั่งบนพระที่นั่งขนาดหนึ่งเท่าครึ่งของพระองค์จริง มีแท่นฐานรองรับสองชั้นทำด้วยหินอ่อน ด้านหลังพระบรมรูปเป็นฉากรูปพระวิมาน ซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์ พื้นฉากด้านหน้าเป็นหินอ่อนเรียบ ฉากด้านหลังเป็นหินอ่อนจารึกพระราชประวัติ ลวดลายรูปพระวิมานเป็นกระเบื้องเคลือบ พื้นลานที่รองรับแท่นฐานเป็นหินแกรนิต บริเวณโดยรอบถูกประดับประดาด้วยดอกไม้น้อยใหญ่ เพื่อให้เกิดความสวยงามและสมพระเกียรติ
คุณผู้ชมคะ จากจุดนี้นะคะ ถ้าเรามองไปด้านหลังเราก็จะพบกับโลหะปราสาท อีกหนึ่งโบราณสถานที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน และมีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันนะคะ
วัดราชนัดดารามวรวิหาร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี และทรงพระราชทานนามว่าวัดราชนัดดารามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก วัดราชนัดดารามวรวิหารตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัยเขตพระนคร ใกล้กับป้อมมหากาฬ และอยู่ติดกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ วัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมทรงคุณค่าคือโลหะปราสาทองค์แรกและองค์เดียวของไทย และถือเป็นองค์ที่สามของโลกที่นี่ถูกสร้างขึ้น โดยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแทนการสร้างเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดราชนัดดารามวรวิหาร รูปแบบการสร้างของโลหะปราสาทเป็นอาคารทรงไทย มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น มียอดโลหะ สามสิบเจ็ด ยอด ยอดปราสาทชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ สถานที่แห่งนี้ได้รับการบูรณะตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างดี โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโลหะปราสาทเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ หลังจากชมความงดงามของโลหะปราสาทเรียบร้อย เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะมาถึงพระอุโบสถวัดราชนัดดารามวรวิหารภายในประดิษฐานพระพุทธเศรษฐุตตมมุนินทร์ พระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้างเจ็ดศอก หล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ ซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก จากวัดราชนัดดาราม กู๊ดก็เดินต่อมาอีกนิดก็มาถึงวัดเทพธิดาราม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกัน วัดทั้งสองวัดนี้เป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สาม
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ซึ่งเป็นพระธิดาที่ทรงโปรดปรานยิ่งนัก
เมื่อเข้ามาภายในตัวพระอุโบสถ เราจะได้ชื่นชมกับภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปพุ่มเข้าบิน ซึ่งผิดกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดอื่นที่มักนิยมวาดเรื่องราวชาดก เราจะได้เห็นภาพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพประทับอยู่ตรงประตูทางเข้าภายในตัวพระอุโบสถ เหล่านี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์เชิงสถาปัตย์สะท้อนความเป็นหญิงด้วยกันทั้งสิ้นภายในยังมีพระประธานที่มีนามว่าพระพุทธเทววิลาสหรือหลวงพ่อขาวปางมารวิชัย สลักด้วยศิลาขาวบริสุทธิ์ ประดิษฐานเวชยันต์บุษบก ถือเป็นศิลปะวัตถุที่มีความงดงามและหาชมได้ยาก อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดคือการชมความสวยงามของรูปหล่อหมู่พระอริยสาวิกาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง องค์ หล่อด้วยดีบุก ซึ่งแต่ละองค์จะอยู่ในอิริยาบถต่างๆหลากหลายท่า ประดิษฐานบนแท่นเบื้องหน้าองค์พระประธานภายในพระวิหาร ส่วนสุดท้ายที่กู๊ดอยากแนะนำก็คือพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยผ่านสื่อเทคโนโลยี ความพิเศษในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ อยู่ที่การนำเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ เทคโนโลยีที่ผนวกโลกแห่งความจริง และโลกดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกัน มาช่วยในการนำเสนอองค์ความรู้ที่เชื่อมโยงกับสุนทรภู่ โดยผ่านเทคโนโลยีดังกล่าว นับได้ว่าเป็นการเปิดมุมมองการนำเสนอเรื่องเล่าอัตชีวประวัติของสุนทรภู่ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ภายใต้บริบทสังคมสมัยใหม่ได้อย่างน่าสนใจ
การได้มาเรียนรู้ถึงโบราณสถานที่ถูกอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเรานั้น ได้มาเห็นความสวยงาม ได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจของการท่องเที่ยวเดินทางในวันนี้เลยนะคะ แต่ว่าย่านนี้ไม่ได้มีแค่โบราณสถานเท่านั้นค่ะ เขามีร้านอาหารอร่อยๆอยู่เยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวพักรับประทานอาหารก่อนค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมเราจะมาตามหาจานเด็ดของย่านนี้กันค่ะ
ย่านประตูผีอยู่บริเวณถนนมหาชัยเขตพระนคร หากถามถึงย่านร้านอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดอร่อยๆในกรุงเทพมหานคร ย่านนี้ถือได้ว่าเป็นย่านที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ เพราะเต็มไปด้วยร้านอาหารอร่อยๆมากมาย บางร้านยังติดอันดับร้านดังที่ได้ดาวจากมิชลินอีกด้วย กู๊ดเลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะว่าจะทานร้านไหนดี
คุณผู้ชมคะ กรุงเทพมหานครของเรานั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ สวยๆ แบบนี้ เราให้ทุกคนมาสัมผัสอยู่อีกมากมายเลยนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมหาเวลาว่างให้กับตัวเองและครอบครัว ลองหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเมืองกรุงของเรากันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษสำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า โลหะปราสาทตั้งภายในวัดใด หนึ่ง วัดราชนัดดารามวรวิหาร สอง วัดเทพธิดารามวรวิหาร ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทั้ง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division